ค่ะวันนี้นะคะนายสุเทพเทือกสุบรรณเลขาธิการกปปส.นะคะได้นำมวลชนค่ะเดินขบวนออกมารณรงค์เพื่อให้ประชาชนนั้นออกมาร่วมชุมนุมในการขับไล่รัฐบาลและโค่นล้มระบอบทักษิณค่ะตั้งแต่ถนนพหลโยธินนะคะรัชดาแล้วก็ลาดพร้าวค่ะซึ่งบรรยากาศนั้นก็เป็นไปอย่างคึกคักค่ะ โดยนายสุเทพเทือกสุบรรณเลขาธิการคณะกรรมการประชาชนเพื่อเปลี่ยนแปลงประเทศไทยให้เป็นประชาธิปไตยที่สมบูรณ์อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขหรือกปปส.พร้อมด้วยนายอิสระสมชัยนายสมศักดิ์โกไสยสุขและเรือตรีแซมดินเลิศบุตรได้นำมวลชนเดินขบวนเคลื่อนจากเวที5แยกลาดพร้าวเพื่อเดินรณรงค์เชิญชวนประชาชนให้ออกมาร่วมชุมนุมกับกลุ่มกปปส.ในการขับไล่รัฐบาลต่อต้านระบอบทักษิณโดยวันนี้ได้ใช้เส้นทางถนนพหลโยธินฝั่งขาออกถึงแยกเกษตรแล้วเดินกลับมาตามถนนพหลโยธินฝั่งขาเข้าเลี้ยวเข้าถนนรัชดาภิเษกผ่านหน้าศาลอาญาเลี้ยวขวาเข้าลาดพร้าวและจะกลับมายังเวที5แยกลาดพร้าวรวมระยะทางประมาณ5กิโลเมตรซึ่งบรรยากาศนั้นเป็นไปอย่างคึกคักตลอดสองข้างทางมีประชาชนโบกธงเป่านกหวีดพร้อมบริจาคเงินให้กำลังใจและสนับสนุนการชุมนุมของกลุ่มกปปส.เป็นจำนวนมากโดยนายสุเทพได้หยุดแวะทักทายด้วยสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสทั้งนี้ก็ได้มีแม่ของพลเอกร่มเกล้ายุวธรรมมากอดให้กำลังใจนายสุเทพด้วยขณะที่การรักษาความปลอดภัยนั้นเป็นไปอย่างเข้มงวดมีการอาสาคอยดูแลความปลอดภัยแน่นหนาโดยการชั้นนอกมีทั้งชายและหญิงคล้องแขนล้อมนายสุเทพไว้ขณะที่การชั้นในจะเป็นชายฉกรรจ์ทั้งหมด ทั้งนี้เมื่อเวลาประมาณ 11:30 น.เมื่อหัวขบวนถึงบริเวณโรงเรียนสตรีวรนาถบางเขนกลุ่มกาดที่นำขบวนได้เข้าคุมตัวชายต้องสงสัย1คนพร้อมวัตถุคล้ายระเบิดปิงปอง3ลูกมีดคัตเตอร์และหนังสติ๊กโดยอ้างตัวว่าเป็นการ์ดกปปส.ปทุมธานีแต่ไม่มีบัตรประจำตัวและเอกสารใดจึงได้ส่งตัวชายดังกล่าวไปสอบถามที่เวทีลาดพร้าว และระหว่างพักรับประทานอาหารที่บริเวณแยกเสนานิคมใต้สะพานข้ามแยกเกษตรนวมินทร์ได้มีคนโทรศัพท์มารายงานเหตุระเบิดที่เวทีอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิโดยนายสุเทพได้สอบถามเหตุการณ์ด้วยสีหน้าเคร่งเครียดจากนั้นเมื่อรับประทานอาหารเสร็จจึงได้มีการเร่งฝีเท้าเดินขบวนเนื่องจากเกรงว่าหากค่ำมืดนั้นจะไม่ปลอดภัยกับมวลชน อย่างไรก็ตามนะคะเมื่อเดินขบวนเสร็จแล้วกลับไปที่เวทีหลักยังเวที5แยกลาดพร้าวนะคะนายสุเทพก็จะไปร่วมงานศพนะคะของนายประคองชูจันทร์ค่ะผู้ชุมนุมที่ถูกสะเก็ดระเบิดเสียชีวิตที่บริเวณถนนบรรทัดทองนะคะเมื่อวันที่ 17 มกราคมที่ผ่านมาค่ะณปกรณ์ชื่นตาถ่ายภาพกลกรเวียงดอนก่อซิมข่าว INN รายงานค่ะ